สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ช้างป่านะครับผม ช้างไอยเรสนะครับผม มีชุดนี้ทั้งหมดสามกิโลกว่างานต้นใหญ่นะครับผมไม้พม่า กล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมนะครับผม หอมสามบ้านแปดบ้านเลยราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็สามต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็สองต้น สามสี่ห้าอันนี้เป็นกอนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณเกือบยี่สิบต้นนะครับผม กองนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม เทขายถูกๆเลยสามกิโลกว่านะครับผมงานไม้ใหญ่พร้อมออกดอกทั้งหมดเลยนะครับ เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งขอคนพร้อมโอนนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจโทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ช้างไอยเรสนะครับผมกองนี้สามกิโลกว่าเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ขอคนพร้อมโอนโทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมช้างไอยเรสทั้งกองนี้นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ